สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาอยู่กับน้องไข่ดาวนะคะ วันนี้ก็มากันที่เว็บ LuckyNiki นั่นเองค่ะคุณผู้ชม หากใครสงสัยอะไรนะคะ ก็สามารถสอบถามได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะคะ น้องไข่ดาวตอบเองทุกคอมเมนต์เลยนะคุณผู้ชมนะ เดี๋ยววันนี้น้องไข่ดาวจะพาคุณผู้ชมไปเล่นเกมอะไรในค่ายไหนก็ไปลุยกันเลย
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้น้องไข่ดาวเข้ามาในเกมนี้เลย Black to the Fruit นะคะ Fruit น้องไม่ใช่ Fruit นะ <laughs> เดี๋ยวไปดูตารางการจ่ายกันก่อนนะคะ ทุกคนก็ไม่สบายยังไม่หายเลยนะคะ ทุกคนตรงนี้หรือเปล่าเอ่ย อ๋อ น่าจะใช่ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมแล้วกันเนาะ วันนี้ทุน 2,000 นะคะ ทุกคนเดี๋ยวน้องไข่ดาวจะเบ็ดไปที่ 40 แล้วกันค่ะ มาลุยกันเลย พออากาศเปลี่ยนแล้วเจ็บคอเลยนะคะทุกคน นิ่งมาก ตอนนี้เหลืออยู่ที่ 1,600 ว้าย โอ้โห นิ่งมากทุกคน เยี่ยม 200 เลยนะ โอเค320สวีทสวรรค์ไม่ได้เลยนะคะทุกคนวันนี้ <laughs> เจ็บคอ คูณ3วู้960เลยนะคะทุกคน โอ้โห ลงมาที่800 700อย่างไว ไข่ดาวจะไม่ทำการลดเบ็ดเลยนะคะทุกคน ไม่น่ารอดนะคะ ดูจากสถานการณ์แล้วนะ โอ้39 บาท มาทุกคน ฮึบ เรียบร้อยนะคะทุกคน วันนี้ก็ไม่สำเร็จอีกแล้วนะคะ หากใครชอบ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะสำหรับวันนี้ก็ต้องบ๊ายบายค่ะ